มีห้านิ้วนะครับผม ครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลองนะครับผมหมายคลองกันหน่อย กลับมาหมายคลองกันหน่อยครับผม ก็สูตรเหยื่อ สูตรเหยื่อก็สูตรเดิมนะครับสูตรง่ายๆที่ผมเคยลงคลิปบอกไว้หลาย อี พี เลยนะครับผม แต่ผมปักลิงก์ไว้ใต้คลิปอยู่นะครับผม กดไปดูตรงเพิ่มเติมได้เลยนะครับนี่ครับ แล้วก็ก็สองเซนครึ่งครับผม ตัวเบ็ดก็ชินุเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับเกี่ยวมันหมูกับเม็ดโฟมนะครับผมเหมือนเดิม เรามาตามลุ้นกันดูครับวันนี้ ตอนนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับผม
ซึ่งอาจทำให้มีอาการอาเจียน อาจทำให้ขาดน้ำอย่างรุนแรงจนถึงขั้นช็อกเสียชีวิตจากภาวะอุจจาระร่วงเฉียบพลันได้ สาม โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลัน เกิดจากการปนเปื้อนเชื้อโนโรไวรัสและโรตาไวรัส ส่วนใหญ่เกิดการอนามัยที่ไม่ดี เช่น การล้างมือไม่สะอาดก่อนปรุงอาหารหรือก่อนรับประทานอาหาร และการ
นี่ครับเพิ่งลงเหยื่อได้
เช่น
สิบห้านาทีนะครับผม
การ
มาแล้วครับแต้มแรก
ภาพวิดีโอกล้องวงจร ระบบบริการขอซ่อมแปลงไฟสา
แต้มสองครับ <laughs> คันล่วงไปเลยนะครับก็ว่าเสียงอะไรนะครับ สายสี่นิ้วนะครับผม เกี่ยวมาสองตะขอครับ กินอย่างเบาเลยอะ อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สี่นิ้วนะครับสี่นิ้วได้ กินอย่างเบาเลยผมจะไม่วัดแล้วนะครับเมื่อกี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สี่นิ้วนะครับได้อยู่ครับไซส์นี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม แต้มนี้ไซส์เล็กหน่อยนะครับสามนิ้วหน่อยๆนะครับผม ที่ที่นี่เขาเรียกคลองอะไรครับ
ผมก็ไม่รู้
โอ้ ปัก อีกหนึ่งแต้มครับผม สายสี่นิ้วนะครับ สุดยอดครับแต้มนี้นี่ครับ มีห้านิ้วนะครับผมกำลังขยับกล้องนะครับ สายสวยมากครับ กำลังเอาปลาใส่กระชังนะครับผมนี่ ใส่สี่นิ้วกับใส่ <laughs> ใส่ สองนิ้วนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สวยครับ กินเรื่อยๆอยู่นะครับปลาถือว่าไม่เหงาเลยครับผม ตอนนี้เก้าโมงสามสิบสามนาทีนะครับ กินเบามากนะครับไซส์สวยครับ ไม่รู้กินตั้งแต่ตอนไหนนะ <laughs> ผมจะเอามาเปลี่ยนเหยื่อนะครับผม นะครับเก็บอีกหนึ่งแต้มครับ กินเบามากนะครับผมนี่ครับ กินเบายิ่งกว่าปลาเล็กปลาตะเพียนอีกนะครับผม เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ ตอนนี้สิบโมงตรงนะครับผมก็ ผมจะนั่งตก อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับถึงประมาณสิบเอ็ดโมงนะครับผมเพราะว่ามีเวลาน้อย มาต่อกันเลยนะครับ ก็ผมจะนั่งตกจนถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผม ก็มาลุ้นต่ออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มารับชมสภาพหมายนะครับผม สภาพหมายกับผลงานรวมกันทีเดียวเลยครับวันนี้ ตามลุ้นกันต่อครับผม คิดว่าไม่อยู่นะครับ เกี่ยวสองตะขอนะครับผม สายสามนิ้วครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม เกี่ยวสองตะขอนะครับ สายสี่นิ้วนะครับ สวยๆเหมือนเดิมครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ มาต่อกันเลยนะครับผม หนึ่งแต้มครับผม ใส่สวยๆครับ ฟาวนะครับผม เกี่ยวนี่ข้างบนนี่มาเลย บนหัวนี่ครับ ก็ตอนนี้ สิบโมงสามสิบนาทีนะครับผม ลุ้นต่อกันอีกหน่อยครับ เกี่ยวแก้มมานะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม สายสี่นิ้วนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ สามนิ้วกว่าๆครับผม ไซส์นี้ ปล่อยไปแล้วนะครับผม <laughs> ร่วงครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับผม สายสี่นิ้วนะครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ผมก็มาเปิดคลิป ทีเดียวช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีเวลาน้อยนะครับวันนี้ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะครับผม ก็ เสียดายเหยื่อครับผม ผมผสมเหยื่อแล้วเหลืออยู่หน่อยนึงผมก็เลยไล่ลงเป็นชุดสุดท้ายนะครับผม ก็มีปลากินอะ เมื่อกี้มีอาการอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาคลอง คลองนี้ผมไม่แน่ใจชื่อนะครับผมอยู่ในพื้นที่วังน้อยนะครับผมแต่ไม่ไม่แน่ใจชื่อคลองว่าเขาเรียกคลองอะไรนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูสภาพหน้าหมายนะครับผม วันนี้หน้าหมายจุดที่ผมลงนะครับ มีร่มนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกางร่มนะครับ น่าจะร่มประมาณครึ่งวันได้ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปรับชมสภาพหมายกันเลยครับ นี่ครับ ไปสวยเลยครับกำลังจะให้ดูสภาพหมายนะครับคันกลางก็มีอาการนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับ มาคู่เลยครับผมแต้มนี้สามนิ้วหน่อยๆนะครับ หน้าหมายจุดที่ผมลงนะครับนี่ครับ ก็ อาจจะนั่งลำบากนิดนึงนะครับผมแต่แต่มีร่มให้นะครับนี่ครับ ก็จะชันนิดนึงแต่ก็พอมีจุดให้นั่งอยู่นี่ครับ น้ำแห้งครับน้ำแห้งเหมือนจะไม่มีปลาไซส์ดีๆนะครับผม แต่ปลาที่นี่ไซส์ดีเลยครับ ลงได้เยอะนะครับ นี่ลงได้ยาวเลยก็มีนานาเข้ามากันเยอะอยู่ครับวันนี้นี่ครับ จุดนั้นก็มีต่อไปอีกจุดหนึ่งก็มีครับผม ด้านนี้ก็มีครับห้าหกจุดเดี๋ยวครับวันนี้ลงกันวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผมวันที่เก้านะครับวันนี้มีร่มต้นยูคาอยู่นะครับผมยาวเลยครับ ที่จอดรถก็จอดสะดวกครับ นี่ครับ จุดนี้ถ้าจอดขยับชิดๆกันดีๆจอดได้ สามคันสามคันจอดได้สบายเลยครับเนี่ย สี่คันก็จอดได้นะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผม กำลังจะจะทยอยเก็บคันนะครับ ไม่รู้ว่ากินตั้งแต่ตอนไหนนะครับผมนี่ครับกำลังเก็บคันเลยครับคันสุดท้าย ส่งท้ายอีกหนึ่งแต้มนะครับ <laughs> ไซส์สวยมาก สุดยอดครับผม เดี๋ยวไปรับชมผลงานปลารวมกันเลยครับ ครับผลงานปลารวมนะครับผมถือว่าสวยงามนะครับวันนี้ มีไซส์เล็กเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปล่อยได้เดี๋ยวผมปล่อยไปนะครับผม นี่ครับ ไซส์สวยๆครับกับเวลาเริ่มลง เหยื่อไม้แรก เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับเริ่มทยอยเก็บ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับผมนี่ครับ สวยงามครับ ไซส์สวยครับผม น้ำแห้งแต่ปลาไซส์ดีครับสุดยอดครับหมายนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม